สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ปี 2023 ค่ะ ด้านหลังของฝนนี่เขาเรียกว่าบ้านแบบไหนนะคะคุณปอน
เราจะเรียกว่าเป็นบ้านสำเร็จรูปนะครับ ก็คือของเราจะเป็นแบบผลิตสำเร็จและยกทั้งหลังเข้าไปติดตั้งครับผม
อันนี้เขาเรียกสไตล์เลยค่ะ
ของตัวบ้านสุขนิยมนะครับ ก็จะตกแต่งก็เหมือนสไตล์พวกมินิมอล
มินิมอล
ก็คือดูแล้วมีความอบอุ่น ครับลูกค้า
คล้ายๆโทนญี่ปุ่น Japanese style
ญี่ปุ่นใช่ครับ
มูจิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่ามันจะมีความเป็นลายไม้
โมจิใช่ครับ
มีความเป็นโทนอบอุ่นเนาะ
ของเราเป็นลายไม้ทั้งหลัง แล้วก็ตกแต่งด้วย ไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วก็ทาสีย้อมไม้ก็คือมันเปรียบเสมือนไม้จริงเลยครับ
ไซส์ขนาดเท่าไหร่คะตัวเนี้ย
บ้านหลังนี้จะอยู่ที่ขนาดพื้นที่ที่ 66 ตารางเมตรนะครับ ก็คือหน้ากว้างบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ 6 เมตร แล้วก็ความยาวตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ 11 เมตรครับ
บ้านสำเร็จรูปสวยๆแบบนี้ ราคาเท่าไหร่คะน้องปอน
ราคาบ้านรุ่นสุขนิยมนะครับ ในงานนี้ก็จะอยู่ที่ 1,899,000 บาทครับ ก็คือราคาในงานเนี้ยมันก็จะรวมถึงงานทำฐานรากให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของของแถมนะครับพี่ฝนก็จะมีแอร์มิตซูบิชิทั้งหมด 4 เครื่อง ก็จะมีในส่วนของ ผ้าม่าน มูลี่ มุ้งลวดให้ทั้งหลังนะครับ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ และอย่างก็คือจะมีตัวนี้ครับพี่ฝนตัวพัดลมไม้นี้ให้ด้วย
แล้วถ้าใครอยากจะมาดูบ้านตัวอย่างต้องมาที่งานไหนบูธเท่าไหร่
ก็มาที่ไบเทคบางนาครับอยู่ที่ EH 104 นะครับ